กว่า เธอมีใครในใจบ้างไหมที่แล้วอ่ะบอกให้ฉันรู้ถ้าฉันไม่รู้มันก็ให้ค่า
หลังจากดูคอนเสิร์ต Nanon เบียว Concert นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจภูมิใจกับน้องด้วยครับที่มีคอนเสิร์ตใหญ่นะ
สนุกแล้วรู้สึกมันครบรสมากเลยน้องแบบว่าโชว์ทุกการความสามารถทุกอย่างเลย ทั้งการแบบเล่นเครื่องดนตรีทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ
ประทับใจมากเพราะว่าน้องตั้งใจทำมาหลายเดือนค่ะ
ตื้นตันมากร้องไห้ไม่หยุด
ก็สนุกดีค่ะ เป็นอะไรที่เบียวมาก
เหมือนเป็นคอนเสิร์ตที่รอดูมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ได้ฟังเพลงที่อยากฟังแล้วก็สนุกมากจริงๆค่ะ
สนุกมาก
สนุกมากแล้วก็ประทับใจมากเลย
ประทับใจโชว์ไหนมากที่สุดครับ
ประทับใจโชว์ที่เป็นช่วงท้ายๆนะครับที่แบบว่ามีแบบความร็อกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างช่วงแรกๆก็ยังแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ช่วงหลังที่แบบเดือดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พีเจกับมายาลาบสนุกสุดเพราะว่าได้กระโดดด้วย
ชอบโชว์ที่น้องร้องเพลงที่แต่งเองให้แฟนคลับ
น่าจะการที่โชว์ที่น้องร้องซีรีส์ที่ Secret Love อะค่ะใช่รู้สึกว่าน้องเล่นแบบว่าเออไม่ได้ฟังน้องร้องเพลงนี้มานานแล้วค่ะ
เดิมเดิมเป็นที่สุดในใจเลยค่ะ
โชว์ที่มี featuring กับมายาลาบกับ Your Boy ที เจ ก็ชอบมาก
อยากฝากบอกอะไรถึง นนนครับ
ก็อยากฝากบอก นนนว่าบีบเวลาให้มันกระชับกว่านี้นิดนึงเพราะว่าเนี่ยค่าจอดรถเฮียเนี่ยหนักแน่เลยตอนนี้น้องเก่งมากครับคือความรู้สึกเรารู้สึกว่าเอ้ยโหน้องพัฒนาขึ้นเยอะจากตอนที่แบบเราเจอน้องแรกๆอะไรเงี้ยครับก็ทำแบบนี้ดีแล้วครับแฟนคลับรักกันเยอะๆเลยครับ
อยากบอกว่าน้องเก่งมากค่ะพี่รู้ว่าน้องตั้งใจแล้วก็น้องแสดงการแสดงน้องดีอยู่แล้วร้องร้องน้องก็เต็มที่ขอให้น้องตั้งใจกับผลงานที่น้องทำเรื่อยๆนะคะพี่จะคอยติดตามค่ะ
บอกว่า นนนเก่งมาก นนนเก่งที่สุดแล้ว นนนไม่ต้องคิดอะไรแล้วแค่นี้ นนนทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ก็คิดเหมือนกันว่า นนนแบบเก่งมากแล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างออกมาได้ดีแล้วแบบโชว์ครั้งนี้คือประทับใจมากๆแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโชว์ที่แบบอยู่ในความทรงจำของทุกคนไปอีกนานเลย
ว้าวเหมียวรักเหมียวเล็กที่สุด
MiXPOP ครับ